สวัสดีครับไอ้ โอ้นึกว่าสิบ่มาซะแล้ว เปิดให้แหน่ครับ
อ้ายท้าเอาบ่ครับ
อัน เอาเป็น แล้วตอนไหนก็โทรโทรโทรบอกโทรหาตอนนั้นก็ได้ครับ
ได้ได้อ้าย
ครับผม
เบิดมืออยู่ดอกขนส่ง โอเค
ถ้าบ่มีรถน่าสิแล้วแต่ว่าถ้ารถหลายนี่อาจสิมีไว้ อาจสิมื้ออื่น
ใส่บูทหลายไว้
บ่รู้เดะ อันนี้ มาตั้งแต่รถบ่
อ่า บ่ประมาณว่าถ้าบูทสี่สิบผมก็จะปรับให้นะ
ประมาณนั้นนะครับเอา
เอาประมาณสี่สิบหน่อยเนาะ
ครับผม
สี่สิบปอนด์โอเค ได้ได้ไอ้ คอทอคอทอ อ่าสวัสดีครับพบกับผมนะครับทางฝ่ายร้านนัดอะไหล่ซิ่ง อ่าวันนี้มาพบกับรีโวนะครับ รีโวมาอัปเกรดความแรงนะครับ ในชุดนี้จะมีเทอร์โบอินเตอร์นะครับชุดอัปเกรด อ่าเทอร์โบใส่เป็น เอฟ ห้าสิบห้า นะครับ เอฟ ห้าสิบห้า ใบแดงครับ อ่าเป็นงานเฟกตัวยอดฮิตเลยนะครับตัวนี้ อ่าก็จะมีข้อท่อให้นำนะครับคอท่อแล้วก็พร้อมย้ายเทอร์โบขึ้นบนนะครับเปลี่ยนเป็นเขาไอเสียของเฟกนะครับย้ายขึ้นบน อ่าก็จะเป็นชุดอินเตอร์นะครับ ชุดอินเตอร์ของทางร้านก็จะขึ้นเป็นงานดัดไส้ให้นะครับ ในชุดนี้ เดี๋ยวรอชมเลยงานดัดไส้แบบสวยๆหล่อๆนะครับผม อ่า โอเคนะครับ
อ่าครับตอนนี้ก็กำลังยกเฮดเดอร์นะครับเข้าไปในตัวรถนะครับก็คือมาทำสีให้นะครับสีทนความร้อนนะครับ เดี๋ยวรอชมกันตอนต่อไปครับเดี๋ยวกำลังดำเนินการเร่งให้นะครับ
อ่าตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการอัดไฟล์นะครับผม ไปรีไปนะครับผมสำหรับการใส่เทอร์โบคันนี้ครับผม
อ่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ เทอร์โบนะครับเทอร์โบ เอฟ ห้า พร้อมจุดอินเตอร์ดัดไส้นะครับผม อ่า นี่นะครับส่งรอๆเลยนะครับ เทอร์โบก็จะง่ายขึ้นบนนะครับ อ่าเป็นง่ายเขาไอเสียขึ้นบน เดินทอดัดไส้นะครับผม อินเตอร์ เต็ม เต็มหนาเลยนะครับ งานรอๆเนียนๆนะครับ อ่านะครับ สำหรับคันนี้ก็จบ เป็นที่เรียบร้อยนะครับส่งงานรอบค่ำนะครับอ่า รีโว ประมาณ หกทุ่ม หกทุ่มครับหกทุ่ม อ่าเอาสะเดือกเลยนะครับอ่า โอเคนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจชุดอัปเกรดความแรงรอๆสวยๆงามๆแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อได้ครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีวรินทร์นะครับผม อ่าติดต่อทางเพจ Facebook หรือว่าจะเป็นทางเบอร์โทรก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง สอง หก ห้า ห้า นะครับอ่าสนใจติดต่อได้นะครับผมขอบคุณครับ อ่านะครับหวีดหวานๆนะครับสำหรับ เอฟ ห้า เปิดรอบเดินเบา หนึ่งพัน นะครับ รอบเดินเบา